สวัสดีครับเพื่อนๆที่ติดตามช่องแวดวงทุกคนนะกลับมาพบกับผมแอดมินพังอีกเช่นเคยครับกับรายการแวดวงรีวิวครับซึ่งรายการของเราในวันนี้ฮะเรียกได้ว่ามีความพิเศษจริงๆสำหรับคนรีวิวนะเนื่องจากว่ามันเป็นเกมที่เรามีความผูกพันครับมีประวัติศาสตร์มีเรื่องราว story ที่แบบอยู่กับมันมานานนะฮะและก็เรียกได้ว่าโอ้โหมันเป็นเกมที่เรารักเราผูกพันจริงๆครับนั่นก็คือเกม MOBA ที่มีชื่อว่า Hero of Newerth หรือว่าเกม HoN ครับหากแต่ว่าไม่ใช่เกม HoN ภาคคลาสสิกที่เคยเปิดให้บริการโดย Garena และก็ปิดให้บริการไปหรือไม่ใช่เวอร์ชั่นที่พี่ๆคองกอสตูดิโอคนที่สร้างเกมนี้ขึ้นมาเนี่ยเขาเอามาเปิดในโปรเจกต์คองกอแล้วนะฮะเกมเกมนี้ครับเป็นเกม HoN ภาคใหม่เลยฮะที่เพิ่งเปิดให้เล่นแบบกึ่งๆเป็นทางการในวันที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายนหรือว่า สิบเอ็ด เดือน สิบเอ็ด ที่ผ่านมาครับนั่นก็คือ Hero of Newerth Reborn หรือว่า HoN Reborn นั่นเองครับมันจะเป็นยังไงเดี๋ยววันนี้ผมกับแขกรับเชิญพิเศษซึ่งชื่นชอบในเกม MOBA เหมือนกันอย่างแอดมินมักไม่ได้พิเศษเท่าไหร่ครับขาประจำนี่แหละจะมาแบบค่อยๆคลี่คลายมันออกมาทีละชั้นทีละชั้นครับเจาะกันไปทีละเรื่องทีละเรื่องและมาสรุปนะว่าเฮ้ยมันโอเคหรือเปล่าสำหรับ HoN Reborn อย่างไรก็ตามครับเพื่อนๆใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยฮะเพราะว่าหนึ่งก็คือมันเป็นเพียงแค่ความคิดเห็นของทีมงานแวดวงเท่านั้นนะฮะส่วนประเด็นที่สองก็คือการเปิดให้บริการครั้งนี้ยังไม่ใช่การเปิดให้บริการอย่าง Official นะมันเป็นการเปิดให้บริการในรูปแบบคล้ายๆ Early Access นะฮะคือให้เข้าไปเล่นก่อนส่วนการเปิดให้เล่นอย่างจริงๆจังๆเนี่ยจะเริ่มต้นขึ้นปีหน้าเพราะฉะนั้นทีมผู้พัฒนาเขาเผื่อใจไว้แล้วล่ะฮะว่ามันจะมีข้อผิดพลาดเยอะให้เพื่อนๆแล้วก็ตัวพวกเราเองเนี่ยเข้าไปร่วมรีวิวแล้วก็ feedback ไปให้ทีมงานเพื่อให้ท้ายที่สุดครับปีหน้านะเกม HoN ที่เปิดแบบเต็มตัวมันจะได้แบบสมบูรณ์แบบที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้อะแต่เหนืออื่นใดครับไหนๆเกมมันเปิดมาแล้วยังไงก็ต้องรีวิวเพราะฉะนั้นไปฟังกันเลยฮะ เข้าเรื่องกันเลยสำหรับเกม HoN อัพพูดถึงความรู้สึกก่อนแอดมินมาร์คครับเป็นยังไงตื่นเต้นไหมที่จะได้เล่นเกมนี้
ตื่นเต้นนะเหมือนได้ย้อนวันวันเก่า
แล้วเรารอเกมนี้มานานเป็นปีอะนะซึ่งวันนั้นที่เกมมันเปิดให้บริการก็คือวันที่ สิบเอ็ด เดือน สิบเอ็ด ด้วยเลขสวยเวลาสี่ทุ่มเป็นต้นไปเราก็เฝ้ารอปรากฏว่าเป็นยังไงฮะ
ๆโอ้โหแล้วก็รอไปดิกดคิวไปสิบกว่านาทีนะเหมือนกับว่าเซิร์ฟค้างด้วยนะ
ใช่คุณน่ะกดคิวไปสิบนาทีแล้วคุณก็แบบว่าไปเล่น Dota ทูแทน เออ
เออ
ในระหว่างนั้นคุณรู้ไหมผมแอบกดคิวแบบคนเดียวเลยนะเว้ยแม่ง สี่สิบห้าสิบ นาทีอะไม่ได้
เป็นไงได้เล่นไหม
ไม่ได้เล่นปรากฏว่าเซิร์ฟเวอร์มันล่มเว้ยแล้วทางฝั่งของผู้พัฒนาเขาก็ออกมาประกาศว่าเอ้ยขอทำการปิดปรับปรุงเซิร์ฟเวอร์ชั่วคราวแล้วเปิดอีกทีหนึ่งช่วงใกล้จะเช้าพูดง่ายๆคือ first impression ของเรากับเกม HoN Reborn เนี่ยมันไม่ดีแล้วอ่ะ
ใช่มันไม่ดีแล้วคือมันมันอย่าว่าแต่แบบระบบกดคิวเลยแค่คุยแชทข้างนอกเนี่ยยังค้างเลย
อืม ทีนี้เอาเรื่องนั้นน่ะไว้ก่อนมาพูดถึงเรื่องของพอเราได้เล่นเนี่ยเอ้ยมันเป็นยังไงบ้างพอใจไหมในฐานะของคนที่เป็นแฟน HoN ตัวยง
เออผมเนี่ยถือว่าพอใจนะเอาจริงไหมถ้าพูดถึงในเรื่องของ gameplay นะเพราะว่า
อืม
gameplay เอา gameplay ล้วนๆนะ
เอา gameplay ล้วนๆเดี๋ยวมาพูดถึงเรื่องอื่นทีหลัง
รู้สึกว่า เออแม่งระบบมันดีขึ้นแบบว่าเหมือนกับว่าเวลาหายออกจาก map อย่างเงี้ยมันมีเตือนนะเว้ยเราไม่ต้องไปพิมพ์เองเลยนะเว้ยมันเตือนให้อัตโนมัติอะเป็น
อืม
bot น่ะเหมือนมีจาวิทช่วยเหลือเราอ่ะเออ
อ่า พูดง่ายๆคือตัวเกมมันเนี่ยระหว่างที่เราเล่นในเกมปกติมันก็จะมีบอกว่าเอ้ยคู่ต่อสู้กำลังโจมตีป้อมของคุณใช่ไหมป้อมของคุณพังแล้วอะไรอย่างเงี้ยแต่เกมนี้
ใช่ใช่
ถ้าคู่ต่อสู้ศัตรูเนี่ยหายไปจากเลนแม่งจะบอกว่าตัวนี้ missing ทันทีนอกจากประกาศแล้วเนาะมันก็จะมีโลโก้บอกด้วยเนาะ ว่าอันเนี้ย missing คนนี้ปรากฏคนนี้ตายนะ
อ่าใช่
แล้วเรื่องของตัวเกมเรื่องของการเล่นล่ะแอดมินมาร์กว่าอย่างไงอันนี้ผมขอพูดความคิดเห็นของผมก่อนนะ
อืมได้ได้ได้ครับ
ผมไม่ได้เล่นเยอะแบบโอ้โหรู้ลึกรู้ดีป่ะนะแต่ว่าเท่าที่ไปดูมาเอาเป็นว่ามันมีหลายอย่างอยู่ที่เขาปรับสมดุลใหม่แต่โดยทั่วไปอ่ะผมมองว่าความสนุกของตัวเกม HoN vibe ของมันนะเขาเรียกอย่างนี้แล้วกัน vibe กลิ่นอายรสชาติมันยังเหมือน HoN ดั้งเดิมนะซึ่งมันสนุกเร้าใจอยู่นะ
ผมคิดว่าด้วยความที่ตัวละครมันลดปริมาณน้อยลงนะตอนเนี้ย
อืม
แล้วเขาก็ปรับอะไรใหม่ๆผมผมรู้สึกเหมือนกินเหมือนคุณเลยนะรู้สึกเหมือนกับออนแรกๆตั้งแต่ยังไม่มาการีน่าปะ
อืม HoN ยุคคลาสสิก
เออ
HoN ยุคดั้งเดิมรู้สึกว่าความรู้สึกที่เราไม่ได้สัมผัสมานานนะความสนุกของมันนะมันยังอยู่เนาะมันยังเล่นสนุกดีถึงแม้ว่า
กลิ่นอายเดิมเลยครับ
ใช่กลิ่นอายเดิมถึงแม้ว่าอะไรหลายๆอย่างมันจะถูกปรับปรุงไปเช่นกราฟิกมีปรับไปบ้างเรื่องของคีย์ลัดก็ไม่เหมือนเดิมละแต่โดยทั่วไปอ่ะมันก็เข้าไปเซตเข้าไปเปลี่ยนได้นอกจากนี้ก็ยังมีระบบแบบพวกนกส่งของที่ไม่ได้ control เองละใช่ไหม
อืม
กดปุ๊บมันก็จะส่งของแล้วก็จะบินกลับอะไรอย่างเงี้ยหลายๆอย่างแล้วกันที่เราลองเล่นมาเรารู้สึกว่าเขาปรับให้มันย่อยง่ายกว่าเดิมเนาะ
ใช่ใช่เขาปรับให้มันย่อยง่ายกว่าเดิมผม
ปรับให้มันอ่า
ผมรู้สึกว่านะ ผมคิดว่านึกถึงกับอ่าคล้ายๆกับเกม MOBA มาผสมด้วยปะ
มัน MOBA อยู่แล้ว HoN MOBA อยู่แล้วแอดมินมาร์ค
เป็น ไม่ใช่ผู้ผิดผู้ผิดแบบ mobile ไง mobile
อ๋อเออเออเออ
เกมแบบแนว mobile
คุณว่ามันเป็นเพราะว่าเขาตั้งใจให้มันเข้ากับคนรุ่นใหม่ใช่ไหม
โอ้อันนี้แน่นอนเลยผมผมคิดว่าเขาตีคนรุ่นใหม่เลยนะตรงนี้เนี่ย
แน่นอนนะ เออ
นะ
อ่ะในภาพรวมทุกอย่างอ่ะผมรู้สึกว่าเออเนี่ยบางคนบอกว่ามันไม่เหมือนเดิมแต่ผมมองว่าเออก็ต้องรอดูกันไปแต่นอกจากเรื่องของตัวเกมเนี่ยซึ่งเราขออนุญาตประเมินตรงนี้ในรูปแบบของการที่ไม่ได้เอาไปเปรียบเทียบกับ Dota ทู หรือว่า League of Legends นะ
อ่าดีดีดีเลย
เพราะว่า เพราะว่าตัวนั้นน่ะเขาคือเกมขึ้นหิ้งแล้วไงสองเกมนั้นและเขาก็พัฒนามาเรื่อยๆเนาะ
อืม
ขันจะเอาเกม
นานไปแล้ว
เออขันจะเอาเกม HoN ตัวนี้ไปเปรียบเออเนี่ยผมว่าถ้าวัดกับ Dota ทู สมมุติ Dota ทู ได้เก้าคะแนน HoN อาจจะได้เจ็ดคะแนนอะไรเงี้ยมันไม่แฟร์เท่าไหร่เราจะเปรียบเทียบเฉพาะ HoN ตัวเก่า HoN ร่างเดิมกับ HoN ตัวใหม่เอา gameplay แอดมินมาร์คคิดว่ามันดีขึ้นกว่าเดิมไหมพัฒนาขึ้นไหม
โอ้ ถ้าถ้าถ้าผมนะมองนะเพราะว่าผมก็เป็นผู้เล่นเซิร์ฟคองกอมาแต่ว่าไม่ไม่
เออ เออ
Conqueror มาไม่เยอะนะเล่นมาประมาณอาทิตย์หนึ่งอะไรเงี้ย
เออ เอาเอาอย่างนี้ด้วยแล้วกันไม่เอา
โอ้ผมให้
Conqueror ด้วยเอารวมเลยตั้งแต่ประวัติศาสตร์ HoN เลย
ประวัติศาสตร์ฮอนเลยใช่ไหม
เทียบกับ HoN Reborn เออ
ก็ให้ตัวนี้เลยให้ตัวตัวล่าสุดนี่เลยนะ
ดีขึ้นใช่ไหม
ดีขึ้นผมว่ามันดีขึ้นแบบเห็นเห็นความต่างได้ชัดแต่แต่ว่าข้อเสียคือผู้เล่นเก่าอย่างเงี้ยที่ยังติดภาพเดิมๆระบบเดิมๆอะไรเงี้ยผมคิดว่าอาจจะยังแบบต้องฝึกฝนต้องแบบเออมาปรับตัวก่อนนิดนึงนะไม่ใช่ว่าจะสามารถเข้ามาเล่นได้พลิ้วได้เลยนะมันต้องปรับนิดนึงนะ
อืม ผมคิดคล้ายๆกันเลยผมมองว่ามันดีขึ้นกว่าเดิมเว้ยด้วยความที่อาจจะเป็นเพราะว่า engine ใหม่อะไรเงี้ยเนาะทำให้ดูแบบ
อืม
smooth มากขึ้นไหมหรืออะไรอย่างงี้นะอันนี้เอาแค่เรื่องของการเล่นก่อนนะยังไม่เอาเรื่องเซิร์ฟเวอร์กับความกระตุกนะ
อ่า support การเล่นระบบ support การเล่นมันดี
เอาเรื่องว่าการเล่นทั้งหมดเราก่อนเลยก็แล้วกันผมว่า
ใช่
อย่างขี้เหร่ของมันนะก็เทียบเท่าตัวเก่าเว้ยเออ
อ่าใช่แต่ว่าผมเอียงเอียงไปทางตัวใหม่ว่ะผมชอบตัวใหม่แบบว่าเหมือนว่ามันดีกว่าเออ
ไม่ อืมอืมอืม อ่าไม่หมายถึงว่าผมมองว่าตัวใหม่เนี่ยยังไงก็น่าจะเทียบเท่าหรือดีกว่าตัวเก่าในมุมมองผมนะ
อ่าใช่
ผมผมมองว่าประมาณนี้เพราะฉะนั้นเราก็อาจจะมองว่าเออมันเป็นเกมที่แบบพอเปิดตัวในยุคนี้พอไปวัดไปวาได้แล้วก็ห้ามเอาไปเทียบกับเกมขึ้นหิ้งอย่าง
ครับเพราะ
Dota ทู แล้วก็ แอล แอล นะเว้ยเพราะว่าคนทำเขาแบบเขารู้ตัวเองดีอะว่าทำมาเพื่อแบบทำให้ community HoN โดยเฉพาะผมมองว่าอย่างนี้นะแต่ทีนี้นอกเหนือจากเรื่องของตัวเกมที่มันพอโอเคเว้ยการลองครั้งเนี้ยในช่วงที่ยังไม่ได้เปิดตัวอย่างเป็นทางการเนี่ย Early Access ผมพูดอย่างนี้ดีกว่า สำหรับผมไม่ไม่มีเหี้ยอะไรดีเลยนะเว้ย อย่างอื่นนอกจากตัวเกมอะ
เออ <laughs> เออจะว่าไปมันก็มันก็จริง
แอดมินมักจะเสริมอะไรเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้นี่นะเดี๋ยวผมขอไล่ไปทีละเรื่องเริ่มต้นจากเห็นไหมเราเข้าเกมมาทีแรกเห็น
อ่ะ อืม ได้
ยู ไอ ไหม
เออ
ดูโบราณนะ
ใช่ใช่มันมันโบราณนะมันผมคิดว่ามันมันจำเป็นไหม
มัน ไม่รู้อ่ะมันเทียบมันมันเทียบกับเกมคู่แข่งไม่ได้เลยอ่ะอันเนี้ยถึงแม้ว่าเทียบเอาไปเทียบกับ HoN Project Conquer ผมว่าอยู่ในระดับที่เดียวกันหรือว่าอาจจะไม่ได้ดูขัดเกลาให้มันดีเท่า Project Conquer ด้วยซ้ำไปอ่ะคิดออกป่ะ
ใช่ใช่
แล้วอีกอย่างหนึ่งผมเห็นได้ชัดๆเลยคือตัวหนังสือไทยเว้ย เล่นตอนนี้อ่ะคำว่านี้อ่ะไม่โทรมันตกเว้ยคุณสังเกตไหม
อ๋อ เฮ้ยคุณผมไม่ได้สังเกตเลยวะ
เออ เล่นตอนนี้อ่ะแม่งไม่มีไม้โทเว้ยนั่นหมายความว่าไอ้เหี้ยเรื่องของทำให้มันแบบเอาใจใส่เรื่องของทำให้มันแบบไอ้เนี่ยผมยังมองว่ามันยังไม่ถึงยังไม่ดีเท่าไหร่
อืม
นอกจากเรื่องของ
อืม
ยู ไอ เว้ยเกมแม่งกระตุกหลายจังหวะมาก มีจังหวะที่กระตุกค่อนข้างเยอะมาก
ใช่ใช่ มันมีกระ จังหวะกระตุกแบบบ่อยอะแล้วแล้วที่เห็นหลักๆเลยก็คือเหมือนกับว่าเวลาเราเล่นไปใช่ป่ะกด map ไปเนี่ยมันจะเห็นมีบะบางผู้เล่นเว้ยมันมีสัญญาณว่าหลุด
อืม ใช่
อ่าแต่ความเป็นจริงเขาไม่ได้หลุดนะเว้ยแล้วที่สำคัญคือไอ้พวกเราเนี่ยดันไปเล่นตัวเขาได้เว้ยไปกด skill อะไรได้หมดเลย
เพราะว่าคนที่หลุดในเกมเนี่ยเขาจะแบบว่าทำให้เพื่อนมัน
นะ
control ได้เพื่อให้เล่นต่อไปได้เนาะแต่อันนี้เขาไม่ได้หลุดเว้ยเขาคุยกับเราเขาเลยปกติเลยเว้ย
อืม ใช่ ผมว่ามันมันมันก็ถือว่าแย่อยู่นะบางทีอ่ะสมมตินะผมเป็นคนที่หลุดแล้วกันแล้วมีคนมาหมั่นไส้ผมอย่างเงี้ย
เออ
ไอ้เชี่ยกด skill กูมั่วซั่วเลยนะ
ไม่ใช่คุณไม่ใช่คนที่หลุดด้วยคุณเป็นคนที่เจอบั๊กนี้อ่ะผมใช้คำนี้แล้วกันคุณเป็นคนที่เจอบั๊กว่าระบบมันทำให้เหมือนหลุด
อ่ะเออเออ ใช่โอ้โหผมผม ผมไปฮุกเล่นครั้งหนึ่งอ่ะผมคิดว่ามันกดไม่ได้ไง
เออ
โอ้โห
เพื่อนบอกอะไรเนี่ย
ขอ ไม่ทัน
อันเนี้ยเรื่องแรกและอีกเรื่องหนึ่งเว้ยนอกจากเรื่องกระตุกแล้วก็เรื่องมีบั๊กเนี่ยเรื่องอีกเรื่องหนึ่งก็คือการทดสอบผลเนี้ยแม่งไม่มีระบบแรงเว้ย
ใช่สำคัญนะตรงเนี้ย
ผมว่าระบบเนี้ยมันเป็นหัวใจหลักๆเลยของเกมที่เป็นเกม พี วี พี ออนไลน์อ่ะ
อืมใช่ผมก็คิดว่างั้นอ่ะมันไม่มี reward นะมันไม่มีอะไรไปขิงเพื่อนได้อ่ะเอออย่างน้อยอ่ะมีประวัติก็ได้นะแต่ตอนนี้เหมือนกับว่าเขายังไม่ได้พัฒนาไปถึงตรงนั้นป่ะประวัติการเล่นอย่างเงี้ยก็ยังดูไม่ได้นะ
จริงๆอ่ะคุณรู้ไหมว่าตอนในช่วงเซิร์ฟทดสอบอ่ะตอนที่เขาให้เข้าไปเล่นได้แต่ว่าห้ามเอามาอัดคลิปเผยแพร่แม่งมีระบบ rank นะเว้ย
อะแปลว่าเขาก็มีระบบ rank อยู่แล้วป่ะแต่ว่าตอนนี้ยังไม่เปิดใช้อย่างเงี้ยหรอ
ใช่ยังไม่เปิดใช้แต่ว่าถ้าเกิดเราเล่นแล้วชนะมันจะได้เม็ดเอาไปหยอดสล็อตพิงโก้ใช่ไหมเขาเรียกปาจิงโกะเออมาสุ่มซึ่งก็เป็นอีกแบบหนึ่งที่มันทำให้เราแบบเหมือนเป็นกำลังใจเป็นแรงจูงใจให้เราเล่นเกมต่อไปได้แต่ผมว่าพอไม่มีระบบ
เออ
rank แล้วมันทุเรศว่ะเห็นป่ะมันเป็นยังไงแอดมินมาร์คเล่าให้ฟังดิ
มันก็มีการออกเว้ยผมไม่มั่นใจว่าผมไม่เคยออกไงผมไม่รู้ว่าถ้าออกมันมีริเวอร์ไหมเหมือนเมื่อก่อนนะ ที่ต้องมานั่งแก้แต่อันนี้ถ้าคุณริเวอร์คุณจะแก้กับอะไรอะ
เออ เพราะมันไม่มีหักลบคะแนนนี่ใช่ไหมล่ะแอดมินมาร์กก็แอดมินแอดมินมาร์กก็
เออไม่คุณจะแก้กับบทไหนอะ
เอ็ม เอ็ม อาร์ พันห้าตลอดนี่ใช่ไหมล่ะ
ใช่แต่ทำไมคุณพันสี่วะ
ผมเล่นช่วงทดสอบไงเขาไม่ได้ reset ใหม่
อ๋อ อ๋อโอเคโอเค
นั่นไงมันก็เลยแบบเออเนี่ยแม่งก็แปลกๆนิดนึงอ่ะคือมึงมึงจะเปิดให้เล่นทำไมถ้ามึงไม่มีระบบ
เออ
เอ็ม เอ็ม อาร์ คิดออกป่ะ
เออใช่ผมรู้คุณแค้นระบบนี้นะจริงๆนะแอดมินพัง
แคสอะไรวะ
คุณพันสี่
ไม่เกี่ยว
คุณอยากจะออกจาก พลังแห่งพันสี่ไปอยู่กับอีกฐานันดรหนึ่ง
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว ก็ง่ายๆเลยคือไอ้ตัวเกมอ่ะมันใช้ได้เว้ยมันมีแววนะเท่าที่เราดูแต่ นอกจากเรื่องของเกมที่มันใช้ได้เว้ยไอ้ความที่ระบบออนไลน์ที่สำคัญสำหรับการเล่นเกมหมาทำนองเนี้ยไม่มีเหี้ยอะไรเลยนะเว้ยคุณว่าไหม
เออมันไม่มีเฮียอะไรจริงๆแหละมันก็มีแค่อ่ะนึกถึงอะไรรู้วะระบบแบบเนี้ยผมนึกถึงโดดัตเออะดัตเอทีซีแอลทีจีซีอะไรสักอย่างหนึ่งอะ
ภาคหนึ่งใช่ไหม เออที่มันคีย์เป็นแมปอ่ะ
เออ เข้าห้องอะแม่ง feel นั้นเลย
นั่นน่ะ นั่นน่ะเพราะฉะนั้นเว้ยเราก็ได้คุยกับพี่ๆคนที่เขาเคยเล่นเกม HoN ภาคก่อนๆมาเนาะ
อืม
แล้วก็ถามเขาว่าเออเป็นเพราะอะไรเราเห็นเสียงวิพากษ์วิจารณ์กันมาว่าคนไม่ชอบ HoN Reborn ภาคใหม่เลย
คุณคิดว่าไงทำไมคนที่เล่น Project Concord เขาไม่ชอบเกม HoN ภาคใหม่ฮะ
เพราะว่ามันทำให้คองมันปิดไง <laughs> เข้าใจว่า
มันมันไม่ดีกว่าเดิมเหรอแบบเอ้ยปิดก็ไม่เป็นไรเหมือนมันดีกว่าเดิมนะอะไรเงี้ยนะ
มันดี ไม่ มันดีกว่าแต่ว่าเหมือนมันเป็น community ของเขาไงแล้วคือเหมือนแบบพอไอ้มันเป็นอย่างนี้ปุ๊บอ่ะมันกลายเป็นว่า Project Kong มันต้องปิดนึกออกว่า พอ Project Kong ปิดปุ๊บอ่ะไอ้เหี้ยกูก็ต้องมาเริ่มใหม่อวตารกูก็ไม่มีอะไรอย่างเงี้ยเออประมาณนั้น
อ่า เข้าใจละ เป็นเกมใหม่ไปละ
มันเป็น ใช่มันกลายเป็นเกมใหม่แล้วมันกลายเป็นว่าเอ้ยแม่งกูก็ต้องเล่นอวตารใหม่ซื้อใหม่นู่นนี่นั่น
แรงใหม่ ดีไม่ดีว่ากันอีกเรื่องหนึ่งใช่ไหมฮะ
สรุปผมว่าไอ้ตรงนี้แหละไอ้ความที่ขาดความเสถียรของระบบออนไลน์อ่ะมันทำให้หลายๆคนที่เขาเคยเล่นเกม
อืม
HoN ไม่ว่าจะเป็นภาคเก่าหรือว่าล่าสุดก็ HoN เซิร์ฟเวอร์คองกอเนาะเขาไม่ชอบ HoN ภาคใหม่เว้ยเออ
อืม เออ
อ่ะแอดมินมาร์กมีอะไรจะเสริมตรงนี้
อ่ะผมไม่เสริมผมไม่เสริมผมแค่อยากให้แอดมินพังตั้งประเด็นอะไรกันดีกว่าเราว่าคุณชอบระบบไหนของฮอนแล้วไม่ชอบระบบไหนดีกว่า
ภาคนี้เหรอ
เออภาคนี้เลย
สำหรับผมนะเอาเอาความชอบกับไม่ชอบส่วนตัวผมมองว่าผมอยากเล่นเกม HoN ที่มันลึกๆหน่อยอะ คิดออกว่าอยากเล่นเกมที่มันไม่ต้องเร็วอะอยากได้ความคลาสสิกแบบ
อืม
HoN ไม่รู้อะ HoN ช่วงหลังๆมันไม่ balance นี่แต่ผมได้ไปลองเซิร์ฟเวอร์คองกออยู่ช่วงหนึ่งอะผมก็รู้สึกว่าเฮ้ยไอ้ตรงนั้นมันก็สนุกดีนะมันก็ balance ดีนะ
ใช่ก็ใช้ได้แหละ
ผมว่าเอาความลึกเอาความอะไรตรงนั้นมาไม่ต้องทำให้เกมมันเร็วหรอกผมชอบเกมช้าๆ
อืม
slow burn อะแต่ถ้าเกิดมีเครื่องมือลูกเล่นใหม่ๆเช่นแบบเตือนว่าคนนั้นหายคนนี้หายอะไรอย่างเงี้ยนะเอามาใส่
อืม
เนี่ยผมอยากให้มันเป็นอย่างนี้โดยส่วนตัวของผม
เออ เออใช่ผมก็ชอบเหมือนกันนะสมมตินะถ้ามันช้าขึ้นอีกหน่อยเนาะ
เออ
ช้าลงอีกหน่อยแบบเหมือนกับว่าไม่ต้องแบบเร่งเกมอะไรให้มากมากมายเพราะเดี๋ยวนี้หลายท่านอาจจะไม่รู้นะมันไม่ได้มีแค่คองแล้วนะมันมีฟินิกซ์ด้วยนะเว้ย
เออตายแล้ว drop ของอ่ะ
เออ
drop เป็น item อ่ะ
เออ มันเลยทำให้ผมรู้สึกเหมือนกับพวกอะไรนะ วายลิฟพวกอะไรพวกนี้ไหมก่อนบารอนจะออกมา
ใช่คล้ายๆกัน คล้ายๆกันเป็น objective ที่เอามาช่วยดันป้อมนะ
เออ
มันจะเป็นเกมอย่างนั้นซะมากกว่า
ใช่มันก็เป็นลูกผสมไปแล้วนิดหนึ่งนะแต่มันก็ยังมีกลิ่นอายเดิมๆฮีโร่เดิมๆที่มีความ unique เป็นของตัวเองอยู่เหมือนกันนะตรงนี้
ป้อมก็ยิงโคตรแรงเลย dive ก็โคตรยากเลย
เออเชี่ยป้อมยิงแรงยังกับ LOL อ่ะผมตกใจเลยอ่ะผม
น้ำพุก็แม่งยิงโคตรไกลอ่ะบ่อน้ำพุอ่ะ
เออ ก็ก็คุณมันชอบได้ไง
นั่นแหละ <laughs> นั่นแหละนั่นแหละคือ เนี่ยถ้าเป็นผมผมผมชอบแบบนี้นะแอดมินรักเป็นไงวะคิดว่ายังไง
ของผมอาจจะออกจากระบบการเล่นนิดนึงนะ
เออ
คุณรู้ป่ะระบบที่ผมชอบของฮอนเลยคือ
ระบบอะไร
เชี่ยแม่งพิมพ์แชทสีได้เว้ย
อะไรวะผมไม่ชอบเลยวะจริงๆมันแบบ
เฮ้ย จริงนะ
ผมชอบอะไรที่เหมือนกับแบบ
มันปั่น
Facebook อ่ะ
เอ้ย
Facebook คือมึงก็ทำเหมือนกันไปหมดเลยอะไรอย่างเงี้ยนะ Twitter อย่างเงี้ย YouTube มึงทำเหมือนกันไปหมดมึงไม่ต้องเป็นไฮไฟว์ดิ
เออ เฮ้ยผมล้อเล่นจริงๆแล้วผมชอบระบบระบบทอน
มึงไม่ต้องไปแต่งแต่มัน เออเออเออ
ระบบทอนนี่ชอบมากเลยผมเป็นคนที่แบบชอบแบบกวนประสาทน่ะเป็นคนที่นิสัยไม่ดีเท่าไหร่อ่ะเวลาเจอผู้เล่นอื่นในเลนเนี้ยก็อาจจะกดทอนไปให้เขาแบบร้อนๆนิดนึงอะไรอย่างเงี้ย
เออ อันหนึ่งอันหนึ่งแอดมินมาร์คสังเกตไหมพูดถึงระบบทอนแล้วผมรู้สึกว่าภาคเนี้ยตอนคิวได้อะแม่งไม่ค่อยสะใจเว้ยมันไม่มีคำขึ้นมาเว้ยคำแบบ
อ่า เออ
ถ้ารู้ว่ากูเป็นใครเล่นจะหนาวของนักคอมของนักคอมอะ
เอ้ยเดี๋ยวนะแต่ผมรู้สึกว่ามันมันมีมันมีเสียงแต่มันไม่มีคำแบบขึ้นมาเพราะว่า
ตบเตียงแตก เรายังไม่ได้ใส่ใช่ไหม
เออเขายังไม่ได้เอาไปใส่
เขายังไม่ได้เอาเข้ามาในเกม
ใช่เราต้องมองอย่างนี้ดีกว่า
เออนั่นแหละนั่นแหละ
HoN Reborn เนี่ยชื่อมันก็บอกอยู่แล้วว่า Reborn
เออ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะมองเป็น HoN ปกติไม่ได้เราต้องรู้สึกเหมือนกับว่ามันเป็นเกมใหม่เลยนะ
เออ
จริงๆแล้วอ่ะเพราะว่าฮีโร่เขาก็น้อยลงแล้วถูกปะ ระบบต่างๆนี้ก็ยังไม่ยังอาจจะยังไม่ได้พัฒนาเข้ามาอะไรพวกนี้ก็ต้องรอกันนิดนึงนะแต่โดยรวมอ่ะอย่างที่แอดมินพังบอกถ้ามีระบบ
ใช่ เออ
rank มาเนี่ยโอ้โหให้พวกเราเล่นเนี่ยอย่างอย่างน้อยมันมันเลยนะเผลอๆเรานี่ติดเลยนะ
ขอสองอย่างนะหนึ่งระบบแรงสองคือไม่กระตุกขอให้มันเสถียร
เออ เออไม่บั๊ก
แค่เนี้ย เออไม่บั๊กไม่กระตุกไม่อะไรอย่างเงี้ยประมาณเนี้ยพอเลย
อืม
ผมพอใจนะถ้าถามผมเพราะผมรู้สึกว่าตัวเกมมันอ่ะมี
ใช่
potential อยู่มันไม่ใช่เกมกากอ่ะ
ใช่ใช่ มันไม่ใช่เกมกากแล้วมันทำดี เอออีกนิดนึงเว้ยถ้าจะฝากไปถึงผู้พัฒนานะ ผมรู้สึกว่าระบบเคอเรียระบบนกอ่ะ มันยัง
ไม่ได้คุมแล้วนะระบบนกไม่ได้คุมแล้วนะกดแล้วเรียกมาเองเลยอ่ะ
มัน ใช่มันยังมีข้อเสียอยู่นะเหมือนกับว่าสมมุติถ้าเรากดนกกลับฐานใช่ไหม
ใช่
นกมาส่งของถ้าเรากดกลับฐานไปปุ๊บถ้ามันถึงฐานแล้วเรามีของอยู่ในช่องอ่ะมันไม่หยิบมานะเว้ยมันจะต้องให้เราไปสั่งอีกทีนึง
เหรอ เออ
เออหมายถึงว่าระบบ เอ ไอ หรือว่าระบบอะไรก็ตามที่มันเป็นตัวอัตโนมัติในการคุมของนกอ่ะมันยังเหมือนกับว่ายังไม่ได้สุดอ่ะ
ยังไม่ได้ละเอียดมากพอนะ
จริงๆมัน ใช่ยังไม่ได้ละเอียดมากถ้าจริงปรับตรงนี้ได้นี่คือโอ้โหมันเลยนะมันจะเข้ากับ
เออ
concept เลยที่ผมรู้สึกว่า HoN เนี่ยทำมาเพื่อให้แบบผู้เล่นเล่นง่ายขึ้นมีระบบอื่นช่วยเหลือมากขึ้นเออถ้ามีนกมาที่มันดีๆเนี่ยผมว่าโอ้โห perfect อยู่นะ
แล้วจะมีอีกระบบหนึ่งที่ผู้เล่นฮอนฮอนคองกอเขาไม่ชอบเว้ยคนที่เล่น mid lane เขาจะไม่ชอบผมไปอ่านมาเจอก็จริงๆไม่ได้อ่านมาเจอหรอกก็เล่นก็เจอเหมือนกันแต่ผมไม่ได้เล่น mid lane ไง
อืม
คือเวลาที่ mid lane เนี่ย warp กลับฐานเขาจะสามารถกดปั๊มขวดได้แอดมินมาร์ครู้เรื่องนี้ไหมไม่หลุด warp ในฮอนคองคองกอ
อ๋อรู้รู้จริงๆอ่ะเพราะว่าผู้เล่น HoN ทุกคนอ่ะจะรู้ดีเว้ยยิ่งเป็นผู้เล่นกลางนะ
เออ
คือผมอ่ะก่อนที่จะย้ายมาเล่น .A เนี่ยตอนย้ายมาเล่น .A แรกแล้วกันผมก็ติดนะ
เพราะว่ามันจะทำให้เรา
กดวาง
warp กลับแล้วมันเติมเลือดเร็วขึ้นนะได้เปรียบ
เออไม่ใช่ไอไอเติมเลือดเร็วขึ้นไม่เท่าไหร่เว้ยผู้เล่นทุกคนจะรู้เว้ยมันจะดีตรงที่ว่าเราเติมเลือดยังไม่เต็มใช่ไหม
เออเออ อ่า
แต่เรากดปั๊มปั๊มปั๊มไปเพื่อที่จะ warp เวลาไปถึงนู่นก็เต็มพอดีอะไรอย่างเงี้ย
มันเร็วขึ้นนั่นแหละ
มันเร็วขึ้นเออเร็วขึ้นอาจจะวินึงอะไรอย่างเงี้ยแต่ทีเนี้ยเว้ยแม่งพอไปเล่น
เออนะ แต่มันก็เยอะมากนะ
พอไปเล่นอีกเกมเว้ยแม่งกูกด warp แล้วกูกดขวดไอ้เหี้ย cancel
เพราะว่าการ warp เนี่ยเวลาเราทำ action ใดก็ตามหลังจากระหว่าง warp อ่ะมันจะถือว่าเป็นการ cancel warp ถ้าเป็นเกม MOBA อย่าง
อืมใช่
Dota ทู อย่างเงี้ยนะแต่
ใช่
ใน HoN patch HoN Reborn เนี่ยเป็นเหมือน Dota ทู แล้วคือกดขวดแล้วมัน cancel warp เว้ย
เอ้าเหรอ
ใช่เป็นกดขวดแล้ว
เอ้ยแต่ว่าผมไม่ได้ลองไงเพราะผมอะติดนิสัย
cancel warp
Dota มาแล้วไงช่วงเนี้ย
เออ มีหลายๆคนเขาพูดแบบวิพากษ์วิจารณ์กันโอ้โหว่าเกมมึงอะไรเนี่ยคิดออกป่ะ
เออแล้วอีก เออแต่แต่เราอาจจะชินแล้วแต่ว่าอีกอันอย่างหนึ่งนะที่ HoN ทำได้เมื่อก่อนแล้วกัน HoN เมื่อก่อนทำได้แต่ Dota ทำไม่ได้คือการกดเปลี่ยนรองเท้าอ่ะรองรองเท้าไม้อ่ะ Steam Boots อ่ะ
HoN ทำได้ดิ
HoN ทำได้แต่ Dota ทำไม่ได้เว้ย
Dota ทำไม่ได้แล้ว Dota แม่งลอก HoN นะ
ไม่รู้อ่ะ <laughs> มันจะไม่ลองเลยวะ
เอาเป็นว่ามันมีอะไรแบบเนี้ยที่ซ่อนอยู่แต่ในภาพรวมแล้วอ่ะผมมารู้สึกโอเคกับตัวเกมเว้ยถ้าเกิดไม่ไปเปรียบเทียบกับเกมอื่นนะเอาแค่ตัวเกมอย่างเดียวอ่ะผมจะให้มันที่ประมาณแปดคะแนนเลยนะเว้ย
เออ
ไม่เอาความกระตุกไม่เอาความอะไรอย่างเงี้ย
ผมก็ให้สัก ถ้าไม่นับกระตุกใช่ป่ะผมให้ไปแปดจุดห้าแล้วกันให้เยอะคุณนิดนึงอ่ะ
เออ
ผมให้แปดจุดห้าเลยเพราะว่ารู้สึกว่ามันดีว่ะเออมันดีว่ะ
มันดีว่ะนะ
มันดีว่ะใช่
แต่สมมุติถ้าเราเสียกเอาจะแบบรวมคะแนนทั้งหมดอะระบบออนไลน์กูให้สาม สามอ่ะสามพอและพอมาเฉลี่ยกันเนี่ยแปดกับสามคะแนนกลางมันอยู่ที่เท่าไหร่วะ
ประมาณห้
เออแม่งจะอยู่ที่ประมาณห้าซึ่งมันแย่มากนะเว้ย
แย่ห้านี่คือแบบอย่างก็ควรสักหกสักเจ็ดอะสักเจ็ดอะ
เออ ไม่เสียเวลาเล่นนะเกมห้าคะแนนแต่ว่าเพราะฉะนั้นเนี่ยผู้พัฒนาเนี่ยต้องไปแก้ตรงนี้แหละเนาะต้องไปแก้ไอ้พวกระบบออนไลน์เนี่ย
อืมแต่ว่า อย่างที่แอดมินพังแจ้งมาเนาะมันก็เป็น Early อยู่ใช่ปะมันเป็น Early Access อยู่ปะ
ใช่ใช่ใช่
มันก็ยังไม่ใช่แบบเหมือนกับว่าเปิดมาเต็มๆอะนะเพราะยังไงเราก็ต้องไปลุ้นกันอีกทีแต่ตอนแรกนะที่ผมเคยปรามาสฮอนไว้ว่าเอ้ยมันก็ดึงได้แต่ผู้เล่นเก่าแหละผู้เล่นใหม่ดึงไม่ได้หรอกเอ้ยตอนนี้ผมเริ่มไม่มั่นใจกับคำนั้นแล้วว่ะเพราะว่าตั้งแต่เขาปรับระบบมาเนี่ยผมก็ค่อนข้างคิดว่ามันก็เสิร์ฟกับผู้เล่นใหม่เหมือนกันนะ
เออ เออแล้วก่อนที่จะทิ้งท้ายไปอ่ะผมอยากพูดข่าวนี้ให้แอดมินมาร์คฟัง คือมันจะมีผู้พัฒนาเกมระดับโลกเขาเถียงกันว่าเฮ้ยเกมอ่ะมันควรจะทำให้ดีก่อนเลยหรือว่าควรจะทำในรูปแบบของ Early Access ดีก่อนเลยก็คือทำออกมาแล้วขายเลยอ่ะในขณะที่ผู้พัฒนาถ้าผมจำไม่ผิดน่าจะเป็น
อืม
Palworld มั้งเขาออกมาคัดค้านเว้ยเขาบอกว่าเกมใดๆในโลกอ่ะที่แม้จะเป็นออนไลน์หรือไม่ออนไลน์อ่ะมันควรที่จะมีระบบ Early Access เว้ย
อืม
เพราะว่าดีไม่ดีบางทีเขาไม่รู้หรอกคนทำอ่ะเขาต้องให้คนเล่นช่วยดูคิดออกว่า
อืม ใช่ใช่ผมก็มุมมุมมองผมนะผมก็ชอบในระบบ Early Access นะไม่ได้ใจดำกับผู้พัฒนาขนาดนั้นไม่ใช่ว่าทุกอย่างมันจะมาตรฐานออกมาเป๊ะเลยทุกอย่างมันก็ต้องแบบลองผิดลองถูกใช่ไหม
อืม
แต่ว่าทีเนี้ยการให้ผู้เล่น Early Access เนี่ยมันก็เหมือนแล้วว่าเป็นการแบบว่าให้ผู้เล่นจริงเขาให้ประสบการณ์จริงมาเพื่อที่จะ
ลูกค้าจริงๆนะ
เออไป feed ก็จะได้แบบมันก็เหมือนกับว่าเป็นผลตอบแทนกลับไปหาลูกค้าที่ feedback มาอยู่ดี
นะมันก็จะเป็น
นะ
win-win นะจะได้เกมออกมาเกมที่ดีเพราะฉะนั้นผมกับแอดมินมาร์กน่าจะมีความคิดเห็นตรงกันคือณช่วงเวลานี้นะในช่วงที่ HoN กำลัง HoN Reborn เนี่ยกำลังอยู่ใน Early Access ยังไม่ดีตอนนี้ในภาพรวมยังไม่ดีแต่ว่ามีของอยู่
ยังไม่ดีครับ อืม
มีของ
ใช่ถือว่ามีของไม่ตายไม่ตายเลยถ้าถ้าทำระบบอื่นๆดี <laughs> เออ
เพราะ เพราะฉะนั้นนี่แหละเพื่อนๆช่วยกันเข้าไปอะ feedback ต่างๆช่วยกันเข้าไปสนับสนุนนะเข้าไปติดตามให้ผู้พัฒนาเขาเนี่ยทำออกมาช่วงปีหน้าเนี่ย
ใช่ ใช่ครับเข้าไปเข้าไปอ่า
ว่า
feedback เขาแล้วก็เข้าไปกดเกมกด G ด่ากันนะครับทุกท่าน
เออนั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละผมผมว่าเออเนี่ยพอเปิดเปิดจริงๆแบบมีหวังอยู่แต่ต้องให้เวลาเขาสักหน่อยเว้ยอ่ะ
ใช่
ประมาณนี้มีอะไรเพิ่มเติมไหมแอดมินมาร์ค
ใครก็ได้ว่ะฮอนเนี่ยมาเหอะ
กลับมาแล้ว
เนี่ยเพิ่มเติม
เออ comeback แล้วนะและนี่คือทั้งหมดทั้งมวลของรายการแวดวงรีวิวเบื้องต้นเท่านั้นนะ
เออ ครับ
ถ้าเปิดจริงเดี๋ยวว่ากันอีกทีสำหรับวันนี้ผมแอดมินพังกับแอดมินมาร์คหมดหน้าที่แล้วครับก็ต้องขอตัวลาไปแต่เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ